สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่วันอธิษฐานวันที่ 11 ของเรานะคะ พี่น้องมุสลิมบางส่วนมองว่างานศิลปะเป็นการดูหมิ่นศาสนา จึงมีข้อห้ามมากมาย เช่น ห้ามฟังเพลง ห้ามสวมใส่เสื้อผ้าสีสันสดใส ห้ามอ่านหนังสืออื่นๆ นอกเหนือกุรอาน แต่พี่น้องมุสลิมบางส่วนก็ชื่นชมงานศิลปะค่ะ เช่น สถาปัตยกรรมแบบอิสลามรูปแบบต่างๆ ภาพวาด ตัวอักษร ดนตรี วรรณกรรม เพราะพวกเขาก็มองว่าสิ่งเหล่านี้เองเป็นการสำแดงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า บางครั้งใบหม่อนก็รู้สึกว่ามนุษย์พยายามตั้งกฎขึ้นมามากมายเลยค่ะ จนทำให้ความงามของศิลปะหมดไป แท้จริงแล้วพระเจ้าทรงเป็นศิลปินนะคะ แล้วก็เป็นศิลปินที่ยิ่งใหญ่มากๆด้วย ผลงานศิลปะที่สำคัญเป็นสิ่งที่ใช้สรรเสริญพระเจ้าด้วยค่ะ และก็เป็นกระจกสะท้อนความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าด้วย ในอิสยาห์บทที่ 38 ข้อ 20 บอกว่า พระยาเวห์จะทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอด และพวกเราก็จะบรรเลงเพลงด้วยเครื่องสายตลอดวันเวลาแห่งชีวิตของพวกเราในนิเวศของพระยาเวห์ค่ะ พวกเราได้รับความรอดแล้ว ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าได้อย่างมีเสรีภาพ แต่พี่น้องมุสลิมอีกมากมายยังถูกขังเอาไว้ในกรอบวัฒนธรรมและยังไม่ได้พบกับความรอดเลย หัวข้ออธิษฐานของเราในวันนี้ก็คือ อยากให้เราอธิษฐานขอให้พระเจ้าปลดปล่อยพี่น้องมุสลิมให้มีเสรีภาพในการนมัสการพระเจ้าอย่างแท้จริง ขอให้งานศิลปะทุกอย่างดลใจให้พวกเขาคิดถึงพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และคู่ควรต่อการสรรเสริญนะคะ ฝากพี่น้องมุสลิมเอาไว้ในคำอธิษฐานด้วยนะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ